เอาไปเข้าต่อไปเลย
นะครับ ไปเลยที่ทางด้านกล้องคณะกรรมการกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรนะครับลงพื้นที่ติดตามแนวคิดอุทยานแห่งชาติสิรินาถนะครับปัญหารุกล้ำของพี่น้องประชาชนเนี่ยบุกรุกปัญหาการเก็บขยะในพื้นที่ตำบลไม้ข้าวครับ โดยนายภูลศักดิ์จันจำปีครับประธานคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยคณะนะครับรวมพูดคุยทกปัญหาการจัดเก็บขยะนะครับพื้นที่ตำบลไม้ข้าวตำบลท่าคูรวมถึงบริเวณอุทยานแห่งชาติสิรินาถนะครับหนึ่งในปัญหาหลักของจังหวัดภูเก็ตรวมกับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติสิรินาถผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทางตำบลท่าคูตำบลไม้ข้าวและและผู้ประกอบการนะครับพนักงานร้านนวดในพื้นที่เพราะได้กับเพราะในพื้นที่ตำบลท่าคูตำบลไม้ข้าวเนี่ยมีมีได้มีในปริมาณมากในขยะนะ
อืม ขยะมาค่ะก็เลย
และปัญหาเรื่องการจัดเก็บนะครับปัจจุบันเองอุทยานก็ต้องจัดเก็บปริมาณประมาณสองร้อยถึงสามร้อยโลต่อวันนั่นรวมไปถึงในจุดท่องเที่ยวอื่นๆนะต้องจัดเก็บนะครับทุกวันโดยเฉพาะในช่วงมรสุมแล้วมรสุมกับผัดขยะมาแล้วแหละ
อืม ค่ะ
ขยะนะครับแต่เนื่องจากปริมาณขยะที่มีจำนวนมากเนี่ยถ้าบุคลากรและการรถเก็บขยะไม่พอนะครับและรถคันนี้ก็ใช้งานได้เท่าไหร่คันเดียวรู้ไหม
ใช้งานไม่ได้คันหนึ่งกัน
เออเออเออไม่ได้คันนึง
เออก็เลยต้องมีการ ก็ต้องมีการรวมกันแก้ปัญหาในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณให้มาดำเนินการรวมกันดึงภาคเอกชนเนี่ยค่ะมารวมลงทุนเมื่อเทศบาลนครภูเก็ตที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ค่ะแต่ว่าพันธุ์พืชก็ตามค่ะเตาเผาขยะนี้มีเพียงแห่งเดียวในจังหวัดภูเก็ตแต่ว่าต้องรับขยะจากทุกพื้นที่มารวมกันจุดเดียวซึ่งในอนาคตอาจจะไม่เพียงพอค่ะและก็เพื่อที่จะเป็นการศึกษาหาแนวทางว่าการจัดการขยะในพื้นที่ต้องทำพันธุ์พืชไม่ให้เกิดผลกระทบหรือว่ามลพิษถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ของภูเก็ตนะคะเพราะว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกค่ะและการหลังจากการลงพื้นที่ค่ะทางคณะกรรมาธิการการที่ดินก็จะนำข้อมูลที่ได้เนี่ยไปรายงานต่อสภาต่อไปและก็มีอีกหนึ่งประเด็นค่ะนั่นก็คือในเรื่องของการบุกรุกพื้นที่ทางผู้ประกอบการร้านนวดและก็รถเข็นเนี่ยก็ตั้งดำเนินการนะให้เป็นไปตามระเบียบของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
อืม ครับ
คณะกรรมาธิการนะครับ เราก็มีความเห็นร่วมกันว่าน่าจะ ยื่นอุทธรณ์ออกไปก่อนนะครับเพื่อขยายเวลาให้ทาง ประชาชนที่ประกอบกิจการในพื้นที่ได้มีระยะเวลาในการที่จะปรับตัวแต่เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะมีการประชุมร่วมกับทางผู้ว่าเราก็จะนำเรื่องนี้เข้าไป เสนอในที่ประชุมเพื่อจะหามาตรการและก็หาทางออกร่วมกัน